คุณพีเจบอกทหารไทยยึดพนมเปญก็จบนั่นก็นิทานไปพี่ เพ้อเจ้อ อยู่กับโลกของความเป็นจริงว่าเราเคารพพรมแดนอธิปไตยของทุกชาติเราไม่ใช่อเมริกาบ้าคลั่งที่ยกกองทัพไปลุยประเทศนั้นประเทศนี้ เราจะไปยึดพนมเปญมาทำพระแสงวิมานอะไรทุกวันนี้เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดของประเทศไทยก็ดูแลไม่ทั่วถึงอยู่แล้วจะเอามาเป็นภาระทำไม สิ่งที่เราทำก็คือรักษาเขตแดนและอธิปไตยที่เรามีโดยชอบ เราไม่ใช่อันธพาลไปรุกรานนู่นนั่นนี่ บางคนก็เพ้อจะให้ยึดพัตบองเสียมราชศรีโสพลคืนตื่น เอาแค่พอดีพอดีมีเหตุมีผล บางคนบอกไปยึดเขาพระวิหารคืนไม่ต้องไปยึด ปล่อยแม่งไว้อย่างนี้แหละ ตั้งแต่แม่งได้มรดกโลกมีใครขึ้นไปเที่ยวบ้างอะ ซ่อมก็ไม่ได้ซ่อมโทรมก็โทรมการท่องเที่ยวก็ไม่ได้เกิดเศรษฐกิจก็ไม่กระดิก ให้แม่งเอาไปเลย เอาไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนอกจากฮุเซนนั่งหัวเราะว่ากูชนะได้เขาพระวิหารแล้วไงหลังจากนั้นขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ทางขึ้นอยู่ฝั่งไทย ขึ้นทางนู้นก็ลำบากจะตายชักมีคนมาเที่ยวปีละกี่คนตอบมาสิ เพราะฉะนั้นจะไปเอามาทำอะไรพนมเปญนะฮะ คุณทางสายมวยบอกอาจารย์เล่น เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี มันไม่มีเหตุผล เราต้องการกองทัพที่มีสติและมีเหตุผล ไม่งั้นไปยืนโง่อยู่กับอุ๊งอิ๊งโน่นพวกหนึ่งโง่พวกหนึ่งล้น ไม่พอดีสักอย่าง จะไปยึดมันทำไม แค่ทุกวันนี้ไม่มีคนไปเล่นการพนันมันอีฮุนเซนก็ขนลุกยันรูตูด ขนตูดนี่พองฟูอย่างนี้เลย มันถึงเอะอะโวยวายไงว่าถ้ามึงไม่เปิดด่านแล้วก็กูจะปิดด่าน นั่งเฉยๆให้มันเส้นเลือดในสมองแตกตายเอง ทำอย่างที่ทำนี่แหละ คือถึงเวลาเปิดก็เปิดถึงเวลาปิดก็ปิด มึงจะข้ามมาก็ข้ามมึงไม่ข้ามก็เรื่องของมึงมึงไม่ใช่พ่อกู แค่นั้น